สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีบริการดีๆมาแนะนำกันค่ะ ในการเพิ่มไลค์ของ TikTok นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากเพิ่มยอดไลค์ดูวิธีการนี้ตามมาได้นะคะ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลย คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะ ก็หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าหลักนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ ไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ ก็กดตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ ก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ และสมัครเข้าใช้งานกันได้เลยค่ะ หรือเชื่อมต่อจากอีเมลง่ายๆได้ตรงนี้เลยค่ะ สมัครเข้าใช้งานกันแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับค่ะ และเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ ในคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มอยู่ด้านบนค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะเลือกเป็นแพลตฟอร์มของ TikTok นะคะหมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ วันนี้จะเลือกเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มหัวใจของ TikTok นะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างเลย ตัวนี้นะคะมีถึงสามบริการด้วยกันนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ มีถึงสามหมวดหมู่ด้วยกันนะคะ ขอเลือกด้านบนสุดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ในส่วนบริการด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย ตัวนี้จะมี rate ราคานะคะ การรับประกันคุณภาพแตกต่างกันไปเลย สามารถเลือกกันไปได้เลย ตัวนี้นะคะ ขอเลือกเป็น สี่แปดสี่หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นตัวด้านบนสุดค่ะ หนึ่งพัน ไลค์ในราคา เก้า บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นคำอธิบายนะคะ ในส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ ก็เลือกวิดีโอกันได้เลย ขอเลือกวิดีโอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะนำลิงก์มาวางกันตรงนี้เลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้เลย ในส่วนปริมาณตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ค่ะ ใส่กันไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคาไม่ถึง หนึ่ง บาทนะคะ กดสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยค่ะ ทางระบบนะคะ ได้รับการสั่งซื้อแล้วไปดูแถบนี้กันนะคะ ในแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อ ในทุกๆออเดอร์ก็จะอยู่หน้านี้นะคะ รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ ในแถบรับของขวัญตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริการทดลองใช้งานฟรีของทาง TikTok นะคะ ก็มีทั้งเพิ่มไลค์เพิ่มยอดวิว และเพิ่มการติดตามนะคะ ก็สามารถทดลองใช้งานได้ฟรีๆกันตรงนี้เลยค่ะ ส่วนลดสมาชิกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินเข้ามาแล้วนะคะ ได้ยอดเงินตาม นี้นะคะ ก็สามารถส่ง ไอ ดี นะคะ ให้แอดมินอนุมัติยอด ส่วนลดได้ทันทีเลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรง โทษทีนะคะ ก็จะไปดูซีรีส์จีนนะคะ ในหมวดซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินมาครบร้อยห้าร้อยบาทขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับซีรีส์จีนดูฟรีๆเป็นพันๆเรื่องเลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง หก ช่องทางกันเลย ช่องทางแรกเลยค่ะ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ตัวชิวพีตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ อังเปา Wallet นะคะนำลิงก์มาวางเงินเข้าทันทีค่ะ มีคริปโตด้วยนะคะ และมี True Money Wallet และตัวใหม่เลยก็จะเป็น Binance ตรงนี้นะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆเราก็จะได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ แถบการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมาค่ะ อยากรู้ยอดเงินก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ยอดหัวใจของ TikTok ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ทางระบบใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วย เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการตรงนี้กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยนะคะ